สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน โบ๊ทอยากจะมาคุยกับทุกๆคน <laughs> เดี๋ยวนะโบ๊ทเหลือบไปเห็นตุ๊กตาโบ๊ทคอมันหายไว้ใครมาขโมยคอตุ๊กตาโบ๊ทไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้ที่โบ๊ทเห็นตอนแรกว่าหัวมันหายโบ๊ทนึกว่าใครมาขโมย ที่แท้มันตกอยู่นะคะโบ๊ทปั้นเองอันนี้โบ๊ทโบ๊ทอยากจะคุยกับทุกๆคนนะที่บอกว่า ตัวเองอ่ะเป็นคนที่เรียนมาน้อย มีความรู้น้อย น้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่เขาเรียนมาเยอะ มีการศึกษามากกว่า มีปริญญาตรีแต่ตัวเราไม่มี อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ คือที่พูดนี่เพราะว่ามีหลายๆคนนะเขาไม่ได้รู้จักเพราะเป็นการส่วนตัวเลยสักนิดเดียว เขาก็จะเจอว่าตามออนไลน์ ตามโซเชียลมีเดีย ตามสื่อต่างๆ ทั้ง ใน YouTube เอง ในบล็อกที่บทเขียนเอาไว้ ใน Facebook แล้วเขาก็จะส่งข้อความส่วนตัวมาขอคุยด้วย หลายๆเรื่องหลากหลายมากมายนะคะก็ดีใจที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกดีขึ้นนิดนึง แต่หลังจากที่เขาไม่ได้คุยกับโบทแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงโบทก็ไม่รู้แล้วนะ เพราะถ้าเกิดไม่มาคุยกันต่อเนื่องโบทก็ไม่สามารถที่จะช่วยพูดให้กำลังใจเขาได้นะ แต่แนวของโบทจะเป็นแนวทื่อๆดุๆนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น้อยเนื้อต่ำใจ ฉันเรียนมาน้อย ฉันเรียนไม่สูง คุณสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะอ่านไม่เก่งอ่านไม่คล่อง ก็ยังอ่านออกเขียนได้ คุณไม่ต้องไปนึกถึงว่า เอ๊ะ อ่านไม่เร็วเหมือนคนนั้นคนนี้ไม่ต้องเอาแค่อ่านออกเขียนได้นะคะ คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ไขว่หาความรู้ด้วยตัวเองเพิ่มเติมได้ มันอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจไหม แล้วคุณจะทำไหมอ่ะ หรือคุณแค่น้อยเนื้อต่ำใจแต่ฉันก็ไม่อยากที่จะหาความรู้เพิ่มเติมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเป็นยุคของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกผู้คนอย่างน้อยทุกคนเนี่ยนะป้าโอ๊ตมั่นใจว่า ทุกคนเลยอ่ะ เกือบทุกคนอ่ะไม่ต้องทุกคนเพราะอาจจะมีใครที่ไม่มีมือถือ โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเข้าอินเทอร์เน็ตได้ซะส่วนใหญ่ใช่ป่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็คือไม่มีก็คงทำไม่ได้อะนะ คุณเป็นบุคคลหนึ่งที่มีโทรศัพท์มือถือนะ นี่โบไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอย่างอื่น คือถ้าคุณมีอย่างอื่นมากมายก็ดี คนส่วนใหญ่ที่โบโอ๊ตรู้เนี่ย มีโทรศัพท์มือถือใช้กัน ถ้าโทรศัพท์มือถือของคุณใช้อินเทอร์เน็ตได้นั่นแหละค่ะ คือโรงเรียนของคุณ คือแหล่งความรู้ของคุณเลย มันอยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้าหรือเปล่า ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ คุณอาจจะดูละครละคร หรือดู gossip ดารา หรือดูบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ คุณก็แวะเวียนไปดู ข้อมูลที่มันเป็นความรู้ประดับสมองประเทืองปัญญาให้คุณบ้างก็ได้ไงคุณก็เลือกดูสิ่งที่คุณสนใจก่อนหรือถ้ามันไม่มีสิ่งสนใจเลยคุณก็ลองดูว่ามันมีสิ่งอะไรที่ผู้คนเขาพูดถึงกันแล้วเราน่าจะรู้บ้างนะคะคุณก็เลือกดูแหละเหล่านั้นไปโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินไปลงไปเรียนอะไรทั้งสิ้นคุณก็สามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของ การไปทำงานแล้วต้องใช้วุฒิการศึกษาอันนั้นมันคนละเรื่องกันนะอันนี้วดพูดถึงว่า ใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะสู้คนอื่นไม่ได้ที่เขาจบมาสูงๆมีปริญญาอย่างป้าโอ๊ตเนี่ยจบปริญญาตรีอ่ะถ้าโอ๊ตน้อยเนื้อต่ำใจโอ๊ตก็คงนึกไปถึงคนที่จบปริญญาโทปริญญาเอกแต่โอ๊ตไม่ไม่น้อยเนื้อต่ำใจอ่ะเพราะว่าคนที่เรียนจบปริญญาที่โป๊ตเห็นหลายๆคนอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องที่โป๊ตรู้นะ <laughs> ส่วนป้าโอ๊ตเองอ่ะ ก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของคนที่เขามีการศึกษาน้อยกว่าโอ๊ตรู้นะยกตัวอย่างเช่นมีน้องที่โอ๊ตเคยรู้จักเขาตอนที่ทำงานโรงงานนะคะเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดเขาทำงานแบบทำไร่ทำนาขุดดินน่ะ ถ้าให้โอ๊ตไปทำเหมือนที่เขาทำอ่ะโอ๊ตทำสู้เขาไม่ได้นะแต่ถามว่าทำได้ไหมเราก็ทำได้จับจับจอบจับเสียมขุดดินน่ะทำได้ แต่ทำเก่งทำคล่องสู้น้องๆที่เขาทำกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยได้ไหมทำไม่ได้ค่ะ เราต้องมีมีสิ่งที่มันดีอยู่ในตัวเราแล้วเราต้องพอใจในสิ่งที่เราถนัดนั่นแหละเรื่องของความรู้ประดับสมองเนี่ยอย่างที่บอกไปถ้าคุณอ่านออกเขียนได้นะคุณจัดหาเอาเลยในอินเทอร์เน็ตน่ะอ่านไปดูไปที่สำคัญเลยนะที่ป้าโอ๊ตเห็นจากคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคำสะกดไงถ้าคุณบอกว่าก็ฉันเรียนมาน้อยไงฉันก็เลยไม่รู้ว่าคำสะกดที่ถูกต้องมันเป็นยังไงคุณก็เช็คคำสะกดก่อนสิว่าที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไงแล้วคุณค่อยพิมพ์ลงไปมันก็จะได้ส่อให้รู้ว่าเออคุณอาจจะไม่มีการศึกษาสูงอย่างที่คุณพูดอ่ะแต่คุณก็รู้ว่าคำที่มันสะกดแบบนี้มันต้องสะกดแบบไหนมันถึงจะถูกคนที่เขามาดูมาอ่านเนี่ยเขาไม่รู้หรอกหลายๆคนเขาไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำแต่เขาอ่านอย่างโอ๊ตอ่ะก็ไปอ่านคำคอมเมนต์อ่ะ พอหลายๆคนสะกดผิดแล้วมันรู้ไงว่าคนที่มีการศึกษา ระดับที่รู้คำสะกดที่มันถูกกับที่แบบ พิมพ์พลาดอ่ะเพราะปริมาณความผิดของคำสะกดมันจะต่างกันนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะโอ๊ตเอามาให้คุณคิดแล้วก็จะได้เพิ่มพูนความรู้พัฒนาตัวเองในส่วนที่เรารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ต่ำต้อยเหลือเกินเปรียบเทียบกับคนที่เขาเรียนจบมาสูงๆไม่ได้เป็นจุดที่เราสามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้ได้ด้วยตัวเองมันอยู่ที่ว่าตัวเองจะไขว่คว้าเอาความรู้ไหมล่ะยกตัวอย่างเช่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เขาขยันไขว่คว้าไขว่หาความรู้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองทั้งนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปเรียนฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองพูดไปเถอะงูงูปลาปลาไม่ต้องถูกต้องแกรมมาอะไรเท่าไหร่เขาก็พูดได้จนเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นวิทยากรที่ไปสอนภาษาอังกฤษให้กับกลุ่มต่างๆที่โบทดูใน YouTube เขาอะนะเออเนี่ยเขายังทำได้เลยถ้าเขาทำได้อะพวกเราทุกคนทำได้อะมันอยู่ที่ว่าเราจะทำไหมเราจะจัดเวลาทำไหมไอ้การที่หลายๆคนบอกว่าไม่มีเวลาในการที่จะไปทำอะไรพวกเนี้ย มันเป็นข้ออ้างอะแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคุณต้องทำมาหากินปากกัดทินถีบไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่จะ มาทำอะไรพวกนี้อันนั้นก็แล้วไปแต่สำหรับใครที่มีเวลาดูละครนะคะมีเวลาดูละครมีเวลาไปเมาส์มีเวลา ไปทำอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องทำมาหากินทุกวินาทีอ่ะอันนั้นน่ะคุณมีเวลาแล้วคุณก็แค่แบ่งปันเวลาไอ้ตรงนั้นของคุณอ่ะไปเพิ่มพูนใฝ่หาความรู้ให้มันประดับสมองตัวเองคุณจะได้รู้สึกดีขึ้นเวลาใครเขามาคุยกับตัวเองแล้วตัวเองรู้เรื่องนั้นแล้วคนอื่นเขาก็จะมีความทึ่งอึ้งถ้าเขารู้ด้วยว่าคุณมีการศึกษาเท่านี้แต่คุณรู้เรื่องอันเนี้ยโดยที่คนที่มีการศึกษาสูงอ่ะ เขาอาจจะไม่รู้เหมือนคุณก็ได้อ่ะ โป๊จะทึ่งมากเลยนะเวลาไปคุยกับหลายๆคนโป๊ไม่คิดว่าเอ้ยเขาจะรู้แล้วเขารู้อ่ะแล้วอย่างพ่อโอ๊ตเองอ่ะโป๊ยังไม่รู้เลยแล้วบอกเฮ้ยเอ้ยเขารู้เรื่องนี้ด้วยอ่ะโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ หวังว่า ทุกๆคนคงจะพอจับจุดได้นะสิ่งที่โอ๊ตมาพูดแล้วก็แนะนำแล้วก็ กระตุ้นให้คุณ มองหาและใฝ่หาความรู้เพิ่มพูนความรู้ด้วยตัวเองนะอย่าไปรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่ามันผ่านไปแล้วแล้วเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเพิ่มเติมเพราะด้วยปัจจัยอะไรหลากหลายก็ว่ากันไปนะ เราก็ใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยแหละค่ะเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองนะคะแล้วคุณก็จะไปคุยกับคนอื่นๆเขาได้แล้วก็ มีความรู้สึกภาคภูมิในตัวเองเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันด้วยนะคะยังไงซะคนที่อยู่อเมริกานะคะสาวๆถ้าเกิดว่าคุณมองหาเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไซส์ประมาณ เอส เอ็ม เนี่ยนะคุณเข้าไปเช็ค eBay โบทได้นะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย